สวัสดีครับผม อ่ะก็ต้องขอสวัสดีมิตรรัก เอฟ ซี ทางบริษัท ที เอส แทรคเตอร์การเกษตรยนต์ สองพันสิบสอง จำกัดนะครับ อ่า แล้วก็มิตรรัก เอฟ ซี ของช่องหมูหอเครื่องบินและออกัสโปรนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่สาขาสองนะครับ ที่สาขาสอง บริษัทตี๋มีตังค์แทรคเตอร์นะครับผม อ่า อยู่ที่หมู่บ้านศรีชวาครับตำบลพัทไทลินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โทรศัพท์ เบอร์เก่าเบอร์เดิม ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า นะครับผม ทาง YouTube ของทางร้าน ที่ อ่าพิทักษ์บุรีรัมย์นะครับผม หรือว่า search Google ก็ได้พิทักษ์บุรีรัมย์รถไถมือสองนะครับผม วันนี้มาอัปเดตที่หน้าร้านนะครับ ที่สาขาสองนะครับผมก็ ที่สาขาสองก็รถก็เข้ามาเรื่อยๆก็ออกเรื่อยๆครับ อ่า
คลิปนี้ก็ประมาณช่วงปลายปลายเดือน
กรกฎาคม
กรกฎานะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ครับ สำหรับ คันแรกนะครับ คันนี้เป็นรถไถแชมป์ อ่า ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของแชมป์นะครับ เป็น เอ็ม เอฟ ห้าศูนย์สี่ แต่ว่าคันนี้ติดจองละ
ติดจองแล้ว
ติดจองละ ลูกค้า อ่า ที่อุดร ครับ สั่งจองออนไลน์มานะครับ รอธกสรอเงินธกสตัวนี้ ครับ อ่า
อันนี้จบไปเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ขายไปอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ตัวนี้รถห้าปี ขายไปสองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ด
ครับสองแสนเจ็ดหมื่นบาท
โอ้ได้อุปกรณ์สามชิ้นเลย
อ่า คันนี้อุปกรณ์สามชิ้นเลย อ่า ไม่เป็นไรใช่กัน อ่า รถสภาพเดิมๆเลยคันนี้ สวยเดิม ถัดมาครับจะเป็นจอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์สองเพลา อ่า คันนี้จากปกติ สามแสนสองหมื่นบาท วันนี้เอาไปสามแสนพอ
สามแสนบาท
อ่า ดันหน้าผ่านหลังโรตารี่ไปเลย สามชิ้น
อุปกรณ์สามชิ้นครับ
ถัดมา เป็นคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู อ่าตัวนี้จาก สองแสนห้า เอาไป สองแสนสอง พอ
สองแสนสองหมื่นบาท
ดันหน้าผ่านหลังครับใช้งานได้ปกติ
คันนี้ก็เก็บสีให้แล้วครับ
ปั๊บครับ ได้ได้ โอเค ถัดมาตัวนี้เป็น แอล สี่สิบห้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัวนี้ก็เพิ่งติดจองเมื่อกี้
อ๋อคันนี้ติดจองแล้ว
ลูกค้า เพิ่งมาจองเมื่อกี้ครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้จบไปที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้ก็รอ เลิกจัดส่งครับ ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับไม่เป็นไรคันนี้ลูกค้าเอาแล้ว แล้วก็มี เอ็ม ห้าพัน คันนี้ คันนี้จาก สองแสนห้าหมื่น ก็เอาไป สองแสนสองหมื่น เหมือนกัน
สองแสนสอง
ครับใช้งานได้ปกติ ครับ
เอ็ม ห้าพันแล้วครับ
ครับคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู อ่าสองแสนสองเอาไปเลย
สองแสนสอง
ดันหน้าผ่านหลัง แล้วก็รถไถ แชมป์ แชมป์ตัวนี้ ไดสตาร์ทมีปัญหาเดี๋ยวเช็คให้เอาไปหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
แสนห้าหมื่นบาท
ครับ วาย ที โอ สี่ห้าสี่ ด้านหน้าผ่านหลังมีคาดให้ แล้วก็ แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้ราคาโปรโมชั่นเอาไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
แสนเจ็ดหมื่นบาท
อ่าแถมด้านหน้าผ่านหลังราคาใส่ให้
แอล ซี ห้าศูนย์แปด สภาพเดิมๆเลยครับ แสนเจ็ดหมื่น
คันนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เก้าห้า คันนี้ก็พร้อมใช้งาน เอาไปสามแสนคันนี้
สามแสนบาท
ครับรถเพิ่งเข้ามา สามแสนคันนั้น อ่า ดี ซี หกศูนย์ ดี ซี หกศูนย์คันนี้ก็เก้าหมื่นเอาไป เก้าหมื่นบาท
ดีซีหกศูนย์เก้าหมื่น
ดี ซี เก้าห้าคันนี้ก็สองแสนเจ็ด
เก้าห้าสองแสนเจ็ด
อีกคันนี้ก็สองแสนเจ็ด
อันนี้ก็เก้าห้า
ครับ
สองแสนเจ็ด
รถอีแตนยังอยู่นะครับเอาไปเจ็ดหมื่น
ตัวไหนครับ
อีแตนดำเครื่องยนต์
แต่ดำเจ็ดหมื่น
อ่า
แต่ดำครับ หกล้อด้วยนะ
มีเกียร์สโลนะ
มีสโลด้วย
อ่าฮะ
ดำได้เจ็ดหมื่นบาท
ดี ซี หกศูนย์คันนั้นก็เอาไปแปดหมื่น
อันนี้แปดหมื่น
ครับ
หกศูนย์ครับ
ยี่สิบสี่แรงตามสภาพ ยี่สิบสี่แรงตัวนั้นสามสิบแรง คันละสามหมื่น
คันละสามหมื่น
ครับตามสภาพ
สองคันนี้เนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยนี่กับคันนี้ สามหมื่น
อ่านากาโน่นากาโน่สี่ห้าแรงตัวนี้เครื่องไม่ติดตามสภาพเหมือนกันเอาไปแปดหมื่น
แปดหมื่น
ครับ ไมโครฮิตาชิยังอยู่สองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ด
อ่ะสองแสนห้าเลยอ่ะ
สองแสนห้า
สองแสนห้าหมื่นบาท ใช้งานได้ปกติ
อี เอ็กซ์ ร้อย
ครับ อี เอ็กซ์ ร้อยรุ่นรุ่นตัวนี้รุ่นสอง
ขับได้ปกติครับ
ฮีโน่ คันนี้เอาไป จากแสนเก้าไปแสนเจ็ด
คันนี้นะคันยาว
ใช่ครับอือ
แสนเจ็ดหมื่น
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
ดูหน้าครับ
เอ็น พี อาร์ ดัมยังอยู่นะครับแสนสอง เล่มพร้อม เอฟ หลัง
คันนี้แสนสองครับ เอ็น พี อาร์ ร้อยสิบห้านะ แสนสองหมื่น รถดำราคาเบาๆครับ
เครื่องดี ตัวนี้เป็นทิฟฟี่หรือว่าลมดูด ตัวนี้เป็นทิฟฟี่หรือหรือลมดูด นะ ลมดูดใช่ไหม เบรกทิฟฟี่หรือว่าเบรกลมดูด อ๋อ
กี่แรงนะพี่ตัวนี้
ตัวนี้ร้อยตัวนี้ร้อยหกสิบร้อยหกสิบแปดแหละตัวนี้
ร้อยหกสิบแปดแรง
เดี๋ยว
เสียงเครื่องก็ใช้ได้ครับนิ่ม
มันต้องตั้งขึ้นอีก ลองไมโครดูไมโครน้อย